รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธุรกิจติดดาว สนับสนุนโดย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน CPF ผลิตภัณฑ์อาหารมาตรฐานสากล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยทุกๆวันศุกร์แบบนี้ในเวลาบ่าย 2:30 นกับดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์และรายการธุรกิจติดดาวค่ะสำหรับช่วงแรกของรายการวันนี้คุณสมชายบุญเหลือจะไปติดดาวให้กับบ้านสวนมะนาวโหสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรบรรยากาศร่มรื่นริมแม่น้ำแม่กลองในอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามค่ะมะม่วงหาวมะนาวโหผลไม้จากวรรณคดีที่กำลังมาแรงเนื่องจากสรรพคุณที่มีมากมายจนน่าอัศจรรย์นั่นเองค่ะส่วนช่วงไอเดียติดดาวคุณแพรวลิดาหารภูมิจะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารญี่ปุ่นที่มีจุดเด่นอยู่ที่น้ำจิ้มมิโซะสูตรแจ่วรสชาติถูกปากคนไทยที่ร้านอาหารซิปังโต้ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านแรกของจังหวัดจันทบุรีค่ะแต่สำหรับในช่วงแรกนี้นะคะเราจะตามคุณสมชายไปที่บ้านสวนมะนาวโหสถานที่ผลิตและจำหน่ายทั้งผลและต้นมะม่วงหาวมะนาวโหรวมไปถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วงหาวมะนาวโหอีกหลายชนิดค่ะ
คุณผู้ชมครับผมมาอยู่ที่บ้านสวนมะนาวโหนะครับของแท้ต้องที่ตำบลบางนกแขวกอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับคุณผู้ชมมาที่นี่นอกจากจะมาเห็นสวนมะนาวโหที่ปลูกกัน 30-40 ไร่แล้วนะครับคุณผู้ชมจะได้มาพบกับการจัดสวนแบบเชิงเกษตรนะครับมีทั้งมุมถ่ายภาพมุมให้อาหารปลาแล้วก็มุมเกษตรด้วยที่สำคัญมีมุมอาหารด้วยนะครับเอาเป็นว่าเชิญชวนคุณผู้ชมมานะครับที่นี่ครับบ้านสวนมะนาวโหครับคุณผู้ชม โห โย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 
ฮิว
แหมคุณผู้ชมครับเสียงดีๆแบบนี้เนี่ยต้องเป็นเจ้าของสวนแน่นอนนะครับอ้าวคุณลุงสิริใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือคุณลุงสิรินะครับเจ้าของสวนบ้านสวนมะนาวโหแห่งนี้
ครับ ครับ
อย่างที่ผมเห็นอยู่ในมือนี่นะครับ
ครับ
นี่ก็คือผลไม้ไทยๆ
ครับผลไม้ไทยๆผลไม้ในวรรณคดีครับมะม่วงหาวมะนาวโห
ก่อนอื่นเนี่ยถามลุงนิดหนึ่งผมสนใจมากที่สมุทรสงครามแห่งนี้เขาปลูกอะไรต่างๆมากมายแต่ทำไมลุงถึงตัดสินใจปลูกมะนาวโหแห่งนี้นะครับ
ครับ อ๋อคือว่าวันนั้นลุงปนถุงลมโป่งพองนะแย่แล้วเสียงไม่มีแล้วหัวสั่นมือสั่น
ครับ ครับ
หมอก็บอกว่าโรคนี้มันไม่ไหวอ่ะมันต้องเจาะคอ ทีนี้ลุงไปทำบุญที่อุทัยธานีแล้วก็เจอต้นนี้ขึ้นข้างโบสถ์2ต้นก็ถามหลวงพ่อนี่ต้นอะไรหลวงพ่อบอกมะม่วงหาวมะนาวโหถามหลวงพ่อกินได้เปล่า
อ๋อ ครับ
หลวงพ่อบอกกินได้แก้ง่วง ลุงกินไปลูกแรกลุงก็เฟี้ยงเลยตกใจมันเปรี้ยว
<laughs> หายง่วงเป็นปลิดทิ้งเลย
ครับแล้วแม่บ้านเก็บมาอีก50-60
โอ้ครับ
ลูก
ครับ
กลางคืนเย็นๆลุงลองกิน5-6 ลูกเช้าลุงรู้เลยว่าถุงลมโป่งพองลุงหายแน่ครับ
อ้าวทำไมอยู่ๆเอ๊ะ
เสลดมันเบาเลย
อ๋อครับ
ครับ ก็เลยลองโลกอีกเกือบ2 ปีเลยปลูกเยอะเลยครับคิดว่าช่วยคนได้ครับ
ครับ ที่เราขายเนี่ยเราขายอะไรบ้างฮะเนี่ย
ขายลูก
คือขายผลขายลูก
ขายกิ่งพันธุ์ขายต้นเพาะเม็ด
ครับ
ขายผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำเป็นแยมเป็นน้ำพริกเผาแล้วก็แบบอะไรอะสามรสร้อยแก้ว
ครับ คือแปรรูปอีกด้วย
แปรรูปเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยเขาไม่สนใจเรื่องป่วยหรอกเรื่องโรคหรอกเขาสนใจอร่อยอย่างเดียวครับ
ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลุงต้องพาผมไปดูนะ
ครับ
แต่ตอนนี้ขอชิมก่อนที่บอกว่าเปรี้ยวนี่เปรี้ยวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะหน้าตาแบบนี้ลูกสวยๆอย่างนี้ไม่น่าเปรี้ยววะลุง
ได้เลยครับ ก็ ครับก็พอสมควรแล้วครับ
ลูกเดียวจะไม่รอดนะลุงเพราะว่ามันเปรี้ยวมาก
แล้วยัง
ทำไมผู้ชายต้องชอบกินไอ้นี่ด้วยลุง
เพราะว่าจะแถมไม่แก่แข็งแรงทุกส่วนครับ
จริงเหรอลุง
ครับ
ลูกเดียวไม่พอต้องกินอีกลูก
ครับ
เปรี้ยวก็ต้องกินนะลุง
ครับ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้พักสักครู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสรรพคุณอย่างที่ลุงสิริพูดมาเนี่ยทำได้จริงมากมายขนาดนั้นหรือเปล่านะฮะช่วงนี้พักสักครู่ครับ อีกลูกนะครับลุง
ธุรกิจติดดาว